สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่จินฮี by Korea คลิปนี้จะนำเสนอวิธีการทำความสะอาดหน้าจอโทรศัพท์ง่ายๆ ให้สะอาดใสปิ๊งเลยนะคะ โดยไม่ต้องทำความสะอาดบ่อยครั้ง พร้อมแล้วไปชมด้วยกันเลยค่ะ โทรศัพท์มือถือของเราใช้งานแทบตลอดทั้งวัน โดยไม่มีเวลาทำความสะอาดเลยใช่ไหมคะ เราก็จะสังเกตดูหน้าจอนะคะ มีคราบนิ้วมือเต็มไปหมดเลยค่ะ คือบางคนตั้งแต่ซื้อมาก็ยังไม่เคยทำความสะอาดเลย วันนี้ก็เลยจะมานำเสนอวิธีการทำความสะอาดหน้าจอแบบง่ายๆมาฝากค่ะ สิ่งที่จะต้องเตรียมนะคะ เป็นผ้าที่มีความละเอียดอ่อนมากนะคะ แล้วก็ไม่มีขนนะคะ หรือเป็นผ้าที่เขาแถมมาจากเราไปซื้อแว่นตานะคะ เขาก็จะแถมผ้าเช็ดมาให้นะคะ ก็ยิ่งดีค่ะ จะไม่มีขนเวลาเราเช็ดนะคะ และอันที่สองก็จะเป็นวาสลีนนะคะ วาสลีนนี้เป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ก็ มีแค่2อย่างเท่านี้แหละค่ะ นำวาสลีนมาแตะที่หน้าจอโทรศัพท์ของเรานะคะ แตะนิดเดียวก็พอค่ะ ไม่ต้องแตะเยอะนะคะ จากนั้นเราจะใช้ผ้าแห้งมาเช็ดหน้าจอกระจกเบาๆนะคะ หมุนเวียนไปจนกว่าจะสะอาดค่ะ และก็เป็นที่น่าพอใจนะคะ ให้เราสังเกตเวลาเช็ดด้วยนะคะ ให้เช็ดไปในทิศทางเดียวกันจนกว่าหน้าจอโทรศัพท์ของเราไม่มีความชื้นและแห้งสนิทค่ะ แล้วก็พลิกเช็ดด้านหลังด้วยนะคะ ถ้าผ้าของเราเปียกชื้นก็ให้เปลี่ยนจุดที่แห้งสนิทนะคะ มาเช็ดมันก็จะทำให้ ความวาว ใสปริ้งในหน้าจอโทรศัพท์ก็จะ เห็นเด่นชัดมากยิ่งขึ้น เราสามารถสัมผัสด้วยมือ เราใช้มือแห้งนะคะ สัมผัสมันก็จะไม่มีรอยนิ้วมือติดอยู่เลยค่ะ วาสลีนนอกจากจะทำความสะอาดหน้าจอโทรศัพท์ได้แล้วก็ยัง ทำความสะอาดแว่นตาที่มีความมัวนะคะ ให้มาใสปิ๊งได้เช่นกันนะคะ เพียงเราแตะวาสลีนลงไปในหน้า กระจกนะคะ ด้านหน้านะคะ แล้วก็เช็ดเบาๆหมุนไปเรื่อยๆจนกว่ากระจกนั้นจะแห้งใสปิ้งนะคะ ที่แรกก็ไม่เชื่อว่าวาสลีนนี้สามารถทำความสะอาด กระจกแล้วก็ทำความสะอาดโทรศัพท์ได้นะคะ แล้วก็มาลองทำดูก็ปรากฏที่เห็นนะคะ ปรากฏว่ากระจกนั้นใสปิ้งเหมือนได้ของใหม่เลยค่ะ ก็ลองทำดูนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ก่อนจากก็ช่วยเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ